วันนี้เรามาพบกับอาจารย์เรย์บอลเต็งครับไม่ต้องพูดแนะนำตัวอะไรกันมากครับ เรามาดูที่ทีเด็ดบอลเต็งวันนี้วันนี้ให้ไปดูที่คู่อาร์เซนอลพบกับฟูลแลมในศึกลอนดอนดาร์บี้ครับคู่นี้เตะกันเวลาห้าทุ่มครึ่งบ้านเราเวลากำลังดีครับกำลังเมาได้ที่เลยครับ คู่นี้มันอดใจไม่ไหวจริงๆครับเห็นฟอร์มการเล่นอาร์เซนอลแบบนี้ใครมันจะอยู่เฉยๆได้ครับขอตามนอนอีกนัด ละกัน ราคาเปิดมาอาร์เซนอลต่อลูกครึ่งมีมากแทงมากครับมีน้อยก็แทงน้อยครับสำหรับคู่นี้ฟอร์มดีแบบนี้ตัวผู้เล่นท็อปฟอร์มขนาดนี้ กองหลังดาวรุ่งอย่างวิลเลียมชาลิบานนัดที่ผ่านมายิงโคตรสวย ซิเชนโก้แบ็กซ้ายตัวใหม่เติมเกมลุกอย่างเด็ดครับเกมลุกมีทั้งมาร์ตินโอเดนการ์ดมาร์ตินเนลลี่กาเบรียลเคซุสบุกโยซาก้า ฟูลแลมจะมีแค่มิโตวิชคนเดียวที่พอจะพึ่งพาได้ชั่วโมงนี้เละครับบอกได้คำเดียวเละครับสำหรับฟูลแลมวันนี้ ถ้าฟูลแลมไม่เละเราก็เละครับวันนี้ ต่อกันไปครับที่อาร์เซนอลต่อลูกครึ่ง อาร์เซนอลไม่ใช่มินิคุกกี้เหมือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ปีนี้พวกเขากลับมาแล้วครับไอ้ปืนโตล่างทองมันกลับมาแล้วครับ ฝากให้ติดตามครับสำหรับทีเด็ดบอลเต็งจานเลวันนี้อาร์เซนอลน้องรักต่อลูกครึ่ง ก่อนจากกัน ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับจานเลบอลเต็ง